อ่ะนี่นะพี่น้องนะของฝากนะมีหลายอย่างนะพี่น้องโอ้นี่หนูเนาะเออเอาหนู
สวัสดีค่ะ เอาหนูนี่
นะ เออเอา
อันนี้สะเดาอัดฟิต
ล่าสุด อันนี้ก็สะเดาเออ
ส่วนอันนี้ก็
หน่อไม้พ
แหนงหน่อไม้นี่ที่คุณพ่อเพิ่นคุณตาเพิ่นหา
ี่น้อง โอ้โห
ให้เมื่อกี้นี่ อันนี้ก็
อันนี้คือ
กล้วยกิน
กินแล้วอายุยืนนะสิพ่อมันพันปี
อันนี้ นะหน่อไม้ที่เราไปหาเมื่อกี้นี่
หน่อไม้ กิมซุงกิมซุง
หน่อกิมซุง
ส่วนอันนี้ก็
มะม่วงเขียวยักษ์
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงเยอ
โอ้เกรงใจเด้อพี่น้องเอ้ยเทื่อหนาบ่อยากมาเลยมาเลยเอาแต่ของเพื่อนในแบบนี้
แห้งให้อยากให้ แห้งอยากให้มา
เพิ่นบอกว่า
อ่ะ
เพิ่นว่าบ่อยากมา เพิ่นแบบ
มันเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็เอานั่นเอานี่ให้เกรงใจหลาย
อ๋อธรรมดามีก็ได้กินเนาะบ่มีมันก็บ่ได้ก
พิรุ่งนี้มาเกี่ยวข้าวช่วยนะคะ
นบ่ต้องเกรงใจกัน
ช่องไหน
โอ้ตายแล้วพี่น้องพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เจ้าต้องมาเกี่ยวข้าวเลยเจ้าน่ะ
เราได้มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
มาเกี่ยวข้าวช่วยแม่เพียวเด้อพรุ่งนี้เด้อ
โอ้ตายแล้ว ข้าว
แลกกับเอแลกกับเอ
ผ
และของฝาก
มเนี่ย <laughs> ดูจากแปลงข้าวแล้ว ผมเกรงใจยังเลย
เราเอาตังค์นั่งเกี่ยวเอาเพราะว่าข้าวมันเตี้ย
กลั วมันจะ
ให้อีตังนั่งอีก
ไม่ได้ 8 นาทีกลัวข้าวจะหมดซะก่อน <laughs>
บ่หมดค่อยเกี่ยวไปมื้อละ10 บาทให้20 บาท
ข้าวหวานน่ะเกี่ยวยากเลยนายเอ้ย
บ่
เกี่ยวบ่ไป
มันเกี่ยวไม่ไปเด้
ผม
บอก
เ
มันแน่นเนาะ
แน่น
ห็นเขาทำใน YouTube นะเขาเอาเครื่องตัดหญ้าแอด
ได้ได้ก็ได้
แอดเลยลอง
เออทำไมไม่เอาเครื่องตัดหญ้าทำอ่ะ
ถ้า
มันก็ได้มาสางคือเก่า
มีเครื่องตัดหญ้าไหม
มี
มี
แล้วไอ้หัวตัดมันไปซื้ออ๋อหัวตัดมันก็มีบ่
มี มี
มีครบ ทดลองไหมล่ะทดลองเลย
โอ้
แต่ไม่ทำ
ไหม ทดลองไหม
โอ้ถ้านึกว่าไม่มีหัวตัดผมเห็นก็ขายอยู่น่นไม่กี่บาทเอง เอามาใส่ดัดแปลงใส่นะ
เจ้าดูของฝากนี่ยิ่งกว่าไปกรุงเทพอีกนี่
อันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณนะแม่เพียวชาแนลนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ค่
มากครับผม
ครับ
ะขอบคุณแม่เพีย้ว
โอ
ให้อยากให้มาแวะเยี่ยมเรื่อยๆ
ฝากช่องด้วยค่ะ
ไปเราขนขึ้นรถกัน
เพราะว่า
เออเดี๋ย
กินน้ำก่อน
ถอยรถมารับเลยได้ไหม
วเขาเปลี่ยนใจไม่ให้เรานี่
ถอยรถมารับเลยได้ไหม
ตายแล้ว FC ของฝากเยอะเลยแต่ละรอบ
กินนั่นเลยนี่ปอก กินเลย มันบริเปรี้ยวเนาะเออเขียวยักษ์มันไม่เปรี้ยวแล้วมันถ้ามันออกแกนมันไม่เปรี้ยวแล้ว
นี่เหรอ
โอ
กิน้ได้เลย
อันนี้นะหน่อไม้เนี่ยนะ
หมักม่วง
มะม่วงนะมะม่วง
อ๋อนึกว่าหน่อไม้เฮ้ยคือปอกกิน
หน่อไม้ หน่อไม้มันขม
พวกหนู กลับกันเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวพวกหนูมาเยี่ยมใหม่
ของฝากพี่น้องเอ้ย
ครับ
มาหาใหม่
มาเยี่ยมมายามแต่ละเทือ
แล้วก็ไปหาหมูหนูน้ำเด้อ
ว่าสิออกไปอยู่หา
ว่างๆนะ
เอา
โอกาสหาเวลาอยู่
จังซี่เดี๋ยวของผมเป็นหมากเป็นผลแล้วผมสิให้มาบุกเด้อ
อีก5 ปี
ตอน อีก5 ปี
ครับ
เออ
ว่างๆกะไปหาเล่นกับพวกหนูน้ำเด้อ
เออมีเบอร์
ไปตอนนี้ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่
ไปว่าสิไปอยู่ชวนกันอยู่มันยัง
<laughs> เออ
หนูนะส่วนอะไรคืออะไรได้ส่วนในหันกับบ่มีเวลาส่วนมาหานะจะมาดันช่องให้นั่นแหละ
คานี่ ก็นั่นแหละ เพราะว่าเฮามันบ่เฮายังยากเวียกกันนะมันก็เลยว่าไปก็ไปบ่ได้
นี่นะแม่เพียวนะพี่น้องฝากไปกดติดตามด้วยของฝากเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแรงนี้เรามีกับข้าวแล้วพี่น้อง
ได้เอาลงคลิป
หน่อมงหน่อไม้
เอาลงคลิปโชว์ด้วยนะเดี๋ยวจะกด
เดี๋ยวก็ นั่นก็ลงคลิปนี่ไง
เออ ไป
ให้ดูไงว่าแกงนะ
แกงต้มไว้
เออ
นี่แหละหนูจะแกงอันนี้แหละ
ต้มไว้ หน่อใหญ่
โอ้ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวได้
หนูจะแกง
มานี่ได้หลายอย่างพี่น้องหนูก็ได้
หนูนี่แหละ เบิ่งเด้อเบิ่งคลิปนะเด้อ
เออเอาแกงหนูแกงหยังก็ว่ากันไป โอ้ได้หลาย
นะ คอมเมนต์ฝากช่องแม่เพียวด้วยค่ะ
โอ้ผักหวานเพิ่นก็มีได้พี่น้อง นี่ต้นผักหวานนี่ นี่ต้
ผักหวานเพิ่นก็มีเพิ่นก็ปลูกเอาไว้กินคือกันแหละ
นผักหวานเพิ่นก็มีโอ้มีสุยางอีหลี
เนี่ยเฮ็ดละโงกบ่ออกบ่เดินนี่
เคยออกแล้วเนาะสมัยนั้นเนาะ
เออเดี๋ยวนี้บ่มีบ่
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
ขึ้นรถจะไปกรุงเทพนะคะ ยืนยังนี่เดินยังเซนะคะ
เมื่อละเด้อหำน้อย
อ้าวหนูว่าจะเอาเม็ดอันนี้ไปปลูกเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
นี่ FC ของฝากได้เยอะเลย
เลยเอาเม็ดแบบไหนน่ะ
ที่ดำๆนั่นเหลืองๆก็ได้เอาไปฟังได้ฟังผม
ฮะ บอก
สะเดาบ่ ต้นสะเดาใน FC
ใช่ใช่ เหลืองๆก็เอา
ล่าสุดเนี่ยเม็ดสะเดาไปปลูกนะพี่น้อง
อ้าวก็จะเอาไปปลูกเนาะเผื่อมันเกิดเราก็ได้กิน
เออเอา เออ ของฝากเยอะเลยเต็มไม้เต็มมือ ไป
ต้องไปฝัง
เดี๋ยวอีก5 ปีไปบุกบ้านผมเดี๋ยวจะมีแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมีของฝากเยอะเลยใครมาบ้านผมจะมีของฝากทุกคน
มากระเดาเนาะ
นี่ใน FC ก็หาบุกบ้านคนโน้นคนนี้นะพี่น้อง <laughs> ได้ของฝากเมื่อเช้าก็ไปบุกบ้านเขาแต่ว่าเขาไม่อยู่ก็เอามะพร้าวกลับมากิน พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ได้สิไปหากินของฟรีเด้อพี่น้องข่อยก็ไปเรื่อยๆของข่อยแบบนี้ละ เขาให้มากเอา เดี๋ยวผักพืชผักสวนครัวผมโต ผมก็จะให้เขาไปบุกแล้วก็จะให้เป็นของฝากแบบนี้คือกันพี่น้องเอ้ย นะครับ
ไผ่เลี้ยงนี่ไปปลูกข้างสระเจ้ามาดูหน่อมันนี่ป้า
ฮะ
ไผ่อันนี้นะได้กินตลอดปีตลอดชาติไผ่อันนี้น่ะ นี่
ไผ่เลี้ยง
นี่เจ้ามาดูเนี่ย
มันก็เหมือนไผ่ธรรมดาทั่วไป
ไม่ใช่ไม่เหมือน
มันออกตลอดเด้
ไผ่อันนี้ออกตลอดได้น้ำน่ะ
ถ้าได้น้ำนะ
ที่เขาปลูกขายกันนะเนอะ
เอามา
ใช่
หน่อมันบ่
นี่
เคลียร์เบิ้งก่อนนะ
โอ้นี่ไงหน่อเนาะโอ้นี่ไงหน่อไผ่ตัวนี้
เดี๋ยวให้หน้าฝนก็เด้อหนูจะมาขอเด้อ
โอเคได้เลยจ้า
โอ้ไผ่เลี้ยงเนาะมันก็เหมือนไผ่บ้านเราทั่วไปแต่ว่ามันออกตลอดเนาะ
มันออกตลอดไม่ได้กิน
มันจะลายๆเด้ลำเอ็นหน่อมันนะ
บ่มันอร่อยกว่ากันบ่หรือว่ารสชาติเหมือนกัน
อร่อยกว่ากันแล้วอันนี้มันออกตลอดปี
อร่อยกว่าหวาน มันอ่อนกว่าไผ่ธรรมดาไผ่ธรรมดามันออกแค่ปีต่อปีแต่ไผ่นี่นะทั้งปี
โอ้ โอ
ออกทั้งปี
้ นี่พี่น้องของฝากเต็มรถเลย ขอบคุณหลายๆเด้อช่องแม่เพียวชาแนลนะพี่น้องเอ้ย นะครับขอบคุณหลาย
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยดูนะคะโอ้ยแม่เพียวให้เต็มรถเลย
ๆดู เดี๋ยวเลย นะเมื่อไรเด้อ
ค่ะขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะฝากช่องมัน
ว่างๆก็ไปเล่นยูพุนเด้อ เออ ฝากไปกดติดตามช่องแม่เพียวด้วยนะพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อวันนี้
ไปไปไป
เออมันสิค่ำแล้ว
ถ่ายคลิปให้เห็นด้วยนะ
โอเคครับผม นี่นะท่านผู้ชม ร้อนขนาดเนาะ เออเอา เดินทางเมื่อแล้วบัดนี้ โอ้ร้อนร้อนร้อน ยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ใน FC ท่านเดินทางกลับแล้วสวัสดีครับ